ชนะเลิศวันนี้เลยเพราะฉะนั้นขอให้ท่านเตรียมตัวให้พร้อมนะครับกินข้าวกินน้ำแล้วก็นอนพักผ่อน
ที่ดูดีดูดีครับปุดเบียดกันมานะครับตอนนี้ครับขับเที่ยวใกล้กระทุกนะครับเริ่มเคาะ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 เริ่มจะหนีหนีหนีแล้วก็ เข้า เส้นชัย กันละช่วงยาวๆเสาลึกๆกันออกมาเห็นแต่พายมันกัน ครับเริ่มเคาะ เริ่มจะหนีหนีหนีจะหนีไปไหนจะหนีไปไหนตีนี่เข้าไปจะหนีไปไหน
โอ้ท่านผู้ชมครับเป็นรูปหัวใจครับจะหันลงไปมองว่าเรือทั้งสามลำครับสูสีคู่ขี้ครับสามลำสูสีคู่ขี้นะครับสะพานจากพุทธาสำหรับเที่ยวนี้ถือว่าร่องน้ำที่หนึ่งร่องน้ำที่สองร่องน้ำที่สามเอาละครับหัวเรือทั้งสามลำครับยังจะเบิกกันอยู่มาแล้วครับของไหนของใจมาจากพวกแรงกันครับเอาละครับของไหนมาจากพวกเจอร่องน้ำที่หนึ่งทันเรือมาทันสูสีคู่ขี้อาจจะมา ทันเรือมาทันโอ้ยท่านผู้ชมใจจดใจจ่อแล้วก็เรือไหล
เข้าเส้นชัย
เอาละครับท่านผู้ชมครับผมมาแล้วนะครับพี่น้องเป็นโรคหัวใจนะครับจะหันหน้าลงไปมองว่าเที่ยวนี้ถือว่าใจที่ขาดพี่น้องเอ้ยเพราะว่าเรือทั้งสามลำห่างกันไม่ถึง2 เมตร ไม่ถึง2
วินาที และอันดับที่ 3 ร่องน้ำที่ 1
คำไหลน้อยพรสวรรค์บ้านจอมแจ้งโพนาแก้วรองน้ำที่ไม่รู้ว่าเม็ดเงินหรือเม็ดน้ำนะครับใครจะเป็นผู้ใครจะเป็นจ่าใครจะเป็นผู้ว่าใครจะเป็นนายอำเภอมาวัดกัน
เอาละครับท่านผู้ชมที่อยู่ในขอบสนามครับท่านที่ฟังอยู่ทางบ้านครับน้ำกระเด็นกระโดดออกมาแล้วประมาณสัก300 เมตรครับรู้สึกว่าจะน้ำตกขึ้นมาประมาณครึ่งตัวครับร่องน้ำที่สามครับพยายามที่จะมองกับเรือเรือนะจากที่เรามองสามครับติดตามร่องน้ำที่เราสองนางเริ่มจะตะคุบขันด้วยกันเอาละครับสองนางก็ยังวิ่งมาอัดเข้ามาแรงเข้ามาครับสองนางผมยาวตาลุกอัดมาบี้บี้บี้ทันริมกันสองนางสองนางแล้วก็เรือไหลรวดเข้าเส้นชัย พี่น้องทางจอมแจ้งคำไหลน้อยพรสวรรค์ครับมาครับมาแล้วก็ปล่อยเรือไหลพรวดเข้าเส้นชัยพี่น้อง
ขอแสดงความชื่นชมดีใจกับพี่น้องทางพังโคนนะพี่น้องเด้อ
เรามาดูแข่งเรือ ตอนนี้ ปล่อยเด็กๆไว้กับปู่เขานะครับ
โคนเมืองพญา
เพราะว่ามี มาเจอปู่อยู่บ้านนะเราก็เลยมาดูเดี๋ยวพามาดูอีกมุมหนึ่งเนาะสนุกนะ ขนาดดูสองคู่สามคู่สนุกนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเด้อ
นี่
ครับต่อไปครับเก็บคะแนนนะครับ เราคัดออก และสาม เป็นยังไง
คนเยอะ
ครั้งแรกแล้วที่เห็นแข่งเรือ
ใช่ <laughs> จนถ่ายรูปถ่ายคลิป ไม่ได้ดูกล้องเลย <laughs>
บรรยากาศงานแข่งเรือเนาะ
ใช่ มองดูรอบๆบรรยากาศอะคนเยอะ คนเยอะและบรรยากาศเป็นใจด้วยวันเนี้ย
ส่วนใหญ่นะครับของหมู่บ้านเลยนะครับ
ผู้บรรยายเนี่ยถ้าว่าออกก็คนสองคนสามต่อเลยนะครับ
แข่งขันเรือยาวชายรุ่นเล็ก 30 ฝีพายสาย 4 เที่ยวที่ 16 นะคะ เข้าเส้นชัยเป็นอันดับที่ 1 นะคะ เรือเจ้าแม่ตะเคียนทองทำเวลา 1 นาที 33 วินาที เข้าเส้นชัยเป็นอันดับที่ 2 เรือเทพวิริยคุณทำเวลา 1 นาที 35 วินาที เข้าเส้นชัยเป็นอันดับที่ 3 เรือ
ครับธงเขียวขึ้นแล้วให้ทีมเรือนะครับทั้งสามลำ ไปจุดปล่อยได้ณเวลานี้นะครับ
ก็ขอแจ้งไปย พี่น้องทางหนองสังนาแกจังหวัดนครพนมครับเรือของท่านครับอยู่ในเที่ยวที่19นะครับเรือเทพสุวรรณครับรองน้ำที่หนึ่ง รองน้ำที่สองครับเรือแม่สมใจ
กรรมการเราบ่ได้ให้เด้อเราเว้าแห้ง ย่านเรือบริ
เริ่มเล่นเริ่มหนีเริ่มจี้เริ่มแรงเริ่มจะแซงกันขึ้นมาก้มต่ำต่ำช่วงยาวๆสาวลึกๆก้มต่ำช่วงยาวสาวลึกไม่ต้องมองเรือนะคะไม่ต้องมองเรืออีกแล้วเล่นเข้ามาเล่นเข้ามา
เอาละครับมาดูครับเรือรองแชมป์อันดับสองครับคำหยาดนะครับจากหนองสังนาแกครับยังทำถึงดีมากมาอยู่กับทุ่งทองครับสูสีคุกีทุ่งทองครับสูสีคุกีวิ่งกันมาคำหยาดพยายามก้มยาวสาวลึกกันเอาละครับร่องน้ำที่สองร่องน้ำที่สามร่องสองกับสามครับสูสีคุกีทั้งร่องไปเรือไหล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 รวดรวดเข้าเส้น
เอามีภาพอีกแล้ว
เอาละครับเที่ยวนี้ก็ถือว่าทำความหนักใจกับคณะกรรมการ
มาวัดกันหมดกันไม่ว่าจะเป็นเจ้าแม่แก้วหงหลวงไม่ว่าจะเป็นสาวสวยเมืองฟ้านะครับไม่ว่าจะเป็นพญาหงส์ยานมาวัดกันมาวัดกัน
เป็นใช่
พี่น้องครับชาวเรือพี่น้องทางจังหวัดสกลนครครับ เสียงตบมือดังให้ครับหัวเรือท้ายเรือครับถือว่าเป็นฝีพายระดับทีมชาตินี่นะครับเทพทิติพรครับดังๆหน่อยครับ เรือยังสูสีคู่ขี้ร่องที่สองกับร่องที่สามมาเอาละครับท่านผู้ชมครับถูกทางบนใจจอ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 นะครับว่าเรือแต่ว่าไฟเรือไหลไหลไหลพรวดเข้าเส้นชัย
มาช่วงเจ้าเสาลึกกันออกมาเรื่อยๆมาจับตาดูได้ทุกร่องแล้วตอนนี้ไม่มีใครยอมใครละมาด้วยกันมาด้วยกันใครจะฉีกออกมาใครจะฉีกออกมาก่อนกันละตอนนี้หัวเรือยังสม่ำเสมอหัวเรือยังเสมอกันอยู่โอ้โหมาจับตาดูดีๆท่านผู้ชมครับน้ำกระสับกระเซ็นกระเด็นกระดอนกันออกมาไม่มีใครยอมใครอย่างแน่นอนนะครับโยนี้สนุกและก็สนุก
สนุกสนุกมาแล้วสนุกห้ามมองห้ามมองกันห้ามออกข้างๆก้มหน้าตาอย่างเดียวก้มยาวก้มต่ำก้มต่ำยุ่งยาวสาวลึกมาแล้วครับพี่น้องครับพี่น้องเอ้ยมาดูด้วยกันมาชมมาเชียร์กันครับมองไกลๆดูให้ดีๆพี่น้องครับเหมือนตะขาบพันตีนบินมาเหนือน้ำไม่พูดพร่ำทำเพลงนักเลงฝีพายสกันมันละเจ้าข้าเอ้ยเริ่มจะบดเริ่มจะบี้เริ่มจะจี้เริ่มจะแรงเริ่มจะแซงกันขึ้นมาต่างคนต่างไปต่างคนต่างหนีจะหนีไปไหนจะหนีไปไหน
เอาละครับออกมาแล้ว300 เมตรครับหัวเรือยังสมานก็ยังเสมอกันอยู่ครับคู่ขี้สูสีร่องน้ำที่หนึ่งร่องน้ำที่สองร่องน้ำที่หนึ่งร่องน้ำที่สองร่องน้ำที่สามก็ปาดกันเข้ามาแทงเข้ามาเอาละครับเริ่มบี้เข้ามาเข้ามาทันทันทันครับผมยาวสาวเริ่ม
ไทเกอร์ฮาลั
ครับเริ่มมา
ไทเกอร์ฮาลั
เรือไหลไหลไหล
แล้ว
เข้า เส้นชัย
เส้นชัย
สำหรับเที่ยวนี้นะครับท่านผู้ชมที่อยู่ในขอบสนาม ร่องน้ำที่หนึ่งร่องน้ำที่สามร่องน้ำที่หนึ่งร่องน้ำที่สามเอาละครับหัวเรือยังสวรรค์ยังจะเบอกันอยู่กับคู่นี้กันมาปิดกันมาเอาขึ้นมาแรงขึ้นมากับเริ่มแล้วครับร่องน้ำที่หนึ่งเริ่มแจกขึ้นมาทันเลยไม่ทันทัน
จับได้สองนั้น จับได้สองนั้น
เรือไปรวด
เข้าเส้นชัย
ยังดูเสมอกันยังดูไม่ออกบอกไม่ถูกว่าใครเป็นใครดูไปไกลๆดูพร้อมกันครับพี่น้องเอ๋ยมาเชียร์เป็นกำลังแรงใจเรือทั้งสามลำครับพี่น้อ
เอาละครับท่านผู้ชมไม่ผิดหวังแน่นอนครับสำหรับเที่ยวนี้สามลำเอาสองลำครับสูสีคู่ขี้ร่องน้ำที่หนึ่งร่องน้ำที่สามครับร่องน้ำที่หนึ่งร่องน้ำที่สามครับเอาละครับขับเคี่ยวกันมามาแล้วครับตัวเต็งครับคำหยาดมาแล้วครับมาเรียกว่าสาวสวยซอ33ครับซอ33ร่องน้ำที่หนึ่ง
ง
น้องขยับ
ร่องน้ำจะมาแล้วครับสูสีคู่ขี้ไอ้ธนวัฒน์ทันหรือไม่ทันทันหรือไม่ทันคำหยาดมาแล้วครับเอาละครับเราจะเข้าเราจะได้หรือไม่ได้ได้เลยเรา
น้องขยับสู้มาเลย น้องขยับสู้ได้หรือไม่ได้ แล้วก็
เข้า
เส้นชัย
คำหยาดคำหยาด เอาละครับท่านผู้ชมครับสามลำครับเอาสองลำครับถือว่านะครับคู่ขี้สูสีร่องน้ำที่หนึ่งร่องน้ำที่สามร่องน้ำที่หนึ่งร่องน้ำที่สามเอาละครับหัวเรือยังสวรรค์ยังจะเบอกันอยู่กับคู่นี้กันมาปิดกันมาเอาขึ้นมาแรงขึ้นมากับเริ่มแล้วครับร่องน้ำที่หนึ่งเริ่มแข่งทันเลยไม่ทันทันเลยเรือไป ไม่น้องครับสิ่งที่มันไม่แน่นอนก็คือความที่ไม่แน่นอนสิ่งที่มันไม่แน่นอนก็คือความไม่
ตรงสระพังทองป้ายสระพังทอง สระพังทองนี่เป็นสระเก่าแก่นะ ตั้งแต่รุ่นดึกดำบรรพ์เลยเห็นเขาบอกว่าตั้งแต่สมัยเมืองสกลนครเก่าโน่น เป็นสระพังทอง เดี๋ยวด้านนี้ก็จะเป็น ป้ายสวน สมเด็จพระศรีนครินทร์นะครับสกลนครข้างในก็จะเป็นสวนสาธารณะ สำหรับการพักผ่อนหย่อนใจเอา
หลังจากนั้น ก็มาชมมาเชียร์กัน ใน ศึกชิงชนะเลิศสำหรับวันนี้40 ฝีพายและก็30 ฝีพาย นะครับ